เอาเลยครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำนะครับผมวิธีการไม่ใช่แนะนำเด็กมาแชร์แล้วกัน มาแชร์แนวทางการการจัดทีมแปดปีในสไตล์ฉบับของผมแล้วกันว่า เอ่อเวลาผมจัดทีมแปดปีเนี่ยผมมีแนวทางมีเทคนิค อะไรบ้างเพราะผมคิดว่าผู้เล่นหน้าใหม่อ่ะ ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเพราะทุกเป็นทุกครั้งแหละที่เวลาตัวละครครบรอบมามันจะมีผู้เล่นที่แบบรี ไอ ดี มาหรือว่าผู้เล่นที่แบบไปซื้อ ไอ ดี มาเล่นเนาะแล้วก็อาจจะอยากมาเล่นเซิร์ฟ Japan นะครับจริงๆผมจะบอกว่าเซิร์ฟ Japan เนี่ยเป็นเซิร์ฟที่แบบ ถ้าเป็นไปได้ผมไม่ค่อยอยากแนะนำนะผมแนะนำเซิร์ฟ global มากกว่าเพราะภาษาญี่ปุ่นไม่อ่านยากนะฮะผมเนาะโอเคมาเข้าเรื่องเลย ตัวแรกนะครับผม แปดปีป่าเบและก็โกคูบูซาก้า จัดทีมอย่างไงได้บ้างนะครับในแนวทางของผม ทีมนี้นะครับถ้าคุณมีตัวเหมือนผมเลยนะครับก็เขาเรียกว่าอะไร มันค่อนข้างที่จะมี fix อยู่ประมาณสามตำแหน่ง <laughs> ตำแหน่งแรกนะครับแน่นอนแปดปีตัวใหม่ปิกโกโล ไปได้ทุกที่ไปได้ทุกด่านสามตัวนี้ god tier นะครับถ้าจัดอันดับ อ่าสิบอันดับ แอล อาร์ ไอ้สามตัวนี้อยู่อันดับบนๆอย่างแน่นอนนะครับ แล้วแล้วก็อีกสามตำแหน่งเนี่ยง่ายแหละ คุณอีกสามตำแหน่งเนี่ยผมให้เป็นทางเลือกเลย คุณจะเอาไปเล่นด่านอะไรก็ได้แหละคุณถ้าคุณต้องการทำ challenge นะครับคุณก็เปลี่ยน เปลี่ยนไปตาม challenge ที่คุณเจอมีแค่นี้เลยจริงๆนะครับทีมทีมนี้ที่ fix คือแปดปีนะครับเพราะว่าไอ้นี่แม่งมันฮิวได้ด้วยอ่ะแม่งดีที่เป่งเลยเผลอๆแม่งดูดีกว่าตัวนี้ <laughs> ไอ้นี่ได้แท้งนะครับแต่ไอ้นี่ได้ได้แบบประกันชีวิตเพื่อนนะแต่อันนี้แท้งไม่ค่อยดีแต่ประกันชีวิตได้หนึ่งรอบก็มันดีแตกต่างกันอะเนาะแต่ก็คือเอาง่ายๆคือ <laughs> ต้องมีต้องมีสองตัวนี้นะครับคือเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากเลยนะครับแล้วก็คุณลุงปิกโกโล สิ่งที่ผมชอบมากๆเลยคุณลุงปิกโกโลคืออะไรคือการที่คุณลุงปิกโกโล ซับคีให้เพื่อนได้เมื่อตัวละครเขาโดนโจมตีเพราะฉะนั้นเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ช่วยเพิ่มคีให้กับทีมในกรณีที่เราเก็บลูกแก้วไม่ได้ตามที่เราต้องการเพราะฉะนั้นคุณลุงปิกโกโลสำคัญมากๆกับทีมทีมนี้นะครับแล้วก็อีกสามตัวเนี่ย ทางเลือกแล้วอะไรก็ได้ต้องการตัว damage ใส่เจ็ดปีไปครับต้องการตัว damage ยิงแรงๆบ้าพลังเจ็ดปีคือคำตอบใส่ไปครับอีกสองตัวให้มองเป็นเรื่องของ sup แล้วนะครับตัวนี้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพื่อนแม่งดีเกินคาดว่ะโกติงคูดนะครับยิงเบิ้ลนะครับเอ่อ เปลี่ยนลูกแก้วหลบครบเครื่องไอ้เรื่องเปลี่ยนลูกแก้วนี่อาจจะบัดซบไปนิดนึงเพราะว่า medium ในการที่จะเปลี่ยนลูกแก้วแต่ก็ยังดีกว่าไม่เปลี่ยนเลยตัวนี้ผมเลยมองว่ามัน มันเหมาะกับทีมทีมนี้มากแล้วผมจะใช้บ่อยมากด้วยความสามารถในการเปลี่ยนลูกแก้วของมันนี่แหละนะครับแล้วก็เบจิโต้นี่ใส่มาเท่ๆเฉยๆนะกลัวแบบว่าลืมไงคนลืมมันว่ามัน อี ที เอ นะครับจริงๆแม่ง เฮ้ย อัพหลบครับถามว่าเอ้ยพี่อัพอะไรดีครับอัพหลบครับ <laughs> จริงๆนะอัพหลบไอ้นี่ต้องการหลบครับเพราะว่ามัน คุณอย่าไปเอาชีวิตของคุณไปเสี่ยงกับ เขาเรียกว่าไปเสี่ยงกับการที่ตัวของคุณจะโดนต้องไม่ตายเลยเรื่องการป้องกัน ในการตีธรรมดามันสุดยอดครับแต่บอสสมัยใหม่เดี๋ยวนี้มันยิงเราทีแล้วตายแล้วครับเพราะฉะนั้นเบจิโต้ไม่เหมาะการเอาไปแทงนะเอ้ยจะบอกไม่แทงก็ได้ตัวมันเกิดมาแทงแต่มันแทงไม่สุดนะเหมือนลุงบานไม่ออกแบบมาผิดนะครับโอเคเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้บ่นมันเต็มเต็มเต็มมาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที อย่างที่บอก นะครับทีมนี้ผมให้อ่าอย่างนี้ดีกว่านะครับสามตัวบนคอหลักหนึ่งอีกสามตัวเป็น damage ก็ได้แทงก็ได้ตับปรับไปตามด่านแต่อีกตำแหน่งหนึ่งผมขอแล้วกันนะคือตำแหน่งนี้ support ผมมองว่าอย่างน้อยคุณควรมีตัวเปลี่ยนลูกแก้วอะไรก็ได้หนึ่งตัวในทีมนะครับผมมีโกเดนคูดกับปิกโกโลตัวนี้ผมเลยใช้แทนไงผมแนะนำนะจริงๆนะจากใจเวลาเล่นแล้วรู้สึกแบบ ลูกแก้วไม่พอนะครับตัวเปลี่ยนลูกแก้วสำคัญมากกับเกมนี้ผมเวลาผมแนะนำทีมผมจะย้ำบ่อยว่าตัวเปลี่ยนลูกแก้วแม่งสำคัญมากและยิ่งแปดปีเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสองตัวละครที่ต้องกินลูกแก้วเยอะต้องบริหารลูกแก้วดีๆเพราะว่าถ้ากินลูกแก้วได้เยอะ ใช่ไหมมันก็ตีเบิ้ลอย่าลืมนะว่าถ้ามันกินยี่สิบ ยี่สิบสี่คีป่ะผมจำไม่ได้แล้วมันก็จะการันตีว่ามันจะตีเบิ้ลอีกรอบนึงเพราะฉะนั้น ตัวเปลี่ยนลูกแก้วแม่งสำคัญมากนะฮะ พยายามนะครับผมมีตัวเปลี่ยนลูกแก้วไปด้วยแล้วทำให้ชีวิตคุณสบายมากขึ้นอันนี้คือทีมทีมแรกนะที่ผมแนะนำผมจะไม่ขอแนะนำตัวอื่นแล้วกันเพราะว่าคุณก็ไปดูว่ามันอยู่ในแคทอะไรบ้างนะครับก็เอามายัดยัดใส่ไป นะครับแค่นั้นแหละมันมันมันไม่ยากอ่ะจริงๆมันมีตัวละครหนึ่งที่ผม แนะนำอยากจะแนะนำมากเลยนะ <laughs> ผมรู้สึกว่าแม่ง มันแบบมันเข้าไปกับทุกทีมเลยแล้วแบบมัน เขาเรียกว่าอะไร มันไปได้หมดเลยเว้ยรู้สึกนะหลังจากที่มัน อี ซี เอ มาเนี่ย <laughs> มันดูเอาเรื่องอะเพื่อนมันเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย แล้วมึงเก่งจังวะจริงๆนะ เป็นใครไม่ได้ครับถูกแล้วครับ ไอ้นี่ครับผมรู้สึกว่าไอ้นี่มัน <laughs> มันเก่งแปลกๆว่ะมีใครคิดเหมือนผมไหมผมรู้สึกว่าไอ้นี่มันดูแบบ อี ซี เอ มาแล้วแบบ โอ้โห ผมนี่แบบว่าไปได้หมดครับไปไปกับทีมไหนก็อร่อยผมใช้คำนี้แล้วกัน นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกผมใช้คำว่า เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับให้กับ อ่าพวกคุณลองดูว่าพวกคุณจะ ชอบไหมนะครับแต่ข้อเสียของตัวนี้เลยคือคุณจะไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ในส่วนของ ความสามารถ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนี่คือข้อเสียของทางด้านโกจิตานะครับผมแต่นอกนั้นน่ะแม่งสุดยอดมาก <laughs> ผมชอบมากไอ้ตัวเนี้ยชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะครับผมแม่งสุดจริงๆนะครับถ้าคุณไม่ซีเรียสนะ เรื่องว่าเฮ้ยพี่มันต้อง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะถ้าไม่สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมจะไม่เอาลงมาในทีมอะไรแบบเนี้ยเนาะเออ ผมก็แนะนำไอ้ตัวนี้แล้วกัน นะฮะแม่งใช้ดีจริงแล้วคุณจะติดใจกับความสามารถในการติดคลิกกับความหลบเทพซ่าของมันประมาณนี้แล้วกันสำหรับทีมทีมนี้นะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะชอบมากทีมนี้ค่อนข้าง balance แล้วก็แรง damage ทะลุโลกมากโอเคมาดูอีกทีมนึงคือทีมของ ปาเบ้และก็โกคู จี ที นะครับเป็นทีมที่โอ้โห Battle of Fate แม่เจ้าสุดมาก ทีมนี้เป็นทีมที่ผมมองว่าไอ้หืมจะเกือบหยาบแล้วเมื่อกี้ มันมีแต่ตัวเก่งเว้ย นะครับโอเคมาพูดถึงทีมก่อน <laughs> ล็อกเหมือนเดิมเลยแปดปีปิโกโลไปทุกงาน อีกสามตัวนี้เหมือนเดิมเลยเป็นทางเลือกนะครับต้องการ damage ไหมต้องการแท้งไหมจริงๆตำแหน่งของโกคูตัวเนี้ย ผมมองไปที่ไม่ใช่มองไปที่เด็ก ผมรอแลกอยู่ไม่ไม่มาสักที ก็คือป่าเบและก็ทังตำแหน่งนี้คือป่าเบและก็ทังครับ ผมเอาซอสไว้ให้แล้ว รอมาเมื่อไหร่ทีมนี้จะสมบูรณ์แบบมากนะครับแล้วก็ แอล อาร์ โกฮัง เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้แล้วก็ตัวนี้ก็เปลี่ยนได้เอาจริงทีมนี้ผมมองว่าแม่ง แม่ง fix อยู่สองตำแหน่งเองเนี่ยก็คือตำแหน่งของ แอล อาร์ โกฮังกับ เจ้าตัวของโกเทนและก็ทรัง นะครับ เนาะก็จริงๆทีมนี้มันมันเก่งอะเอาง่ายๆเลย Battle of Fate อะคุณไปไปเปิดดูเลยใน Google หรืออะไรก็ได้ไม่อยากจะพูด โอ้เก่งเยอะมาก นะครับผมบอกเลยว่า Battle of Fate เนี่ยตัวเก่งเยอะมากๆแถมที่สำคัญนะครับใส่ Ultimate โกฮังตัวใหม่ล่าสุดได้ด้วยนะครับไม่ธรรมดานะทีมนี้ ผมบอกเลยไม่ธรรมดานะแล้วก็แคทมัน ดูแบบดูน่าจะมีการเติบโตได้อีกเยอะ <laughs> จริงๆนะเป็นแคทที่ น่าจะมีการเติบโตได้อีกเยอะ เนาะสำหรับทีมทีนี้ขอไม่พูดเยอะแล้วกันเอาง่ายๆคือแคทนี้น่าจะเก่งที่สุดในเกมแล้ว <laughs> เนาะเป็นแคทที่รวม all star ตัวเก่งนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเลยทีมนี้ก็เหมือนเดิมครับต้องการตัวเอ่อตัวเปลี่ยนลูกแก้วไอ้ไอ้ตัวนี้แม่งก็ทำหน้าที่นั้นได้ดีมากๆในการเปลี่ยนลูกแก้วอ่ะเพื่อนเออไม่คิดว่ามันจะมีตัวแบบ แบบอยู่ดีก็แบบได้ตัวที่แบบเปลี่ยนลูกแก้วแบบเมี่ยมๆมาในทีม <laughs> เป็นตัวนี้มาได้ไงก็ไม่รู้ นะครับเป็นตัวที่แนะนำเลยใครมีนะเอาลงไปเลยครับอาจจะไม่ได้ในเรื่องของ อะไรนะ อ่าร้อยเอ่อสองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็เขาเรียกว่าอะไรแลกมากับการที่คุณจะมี support ดีๆในทีมอะมันไม่ไม่ดีหรอกเวลาคุณมี support ดีๆในทีมอะ ในการเปลี่ยนลูกแก้ว ผมมองว่าไอ้นี่แหละสุดยอดมากเลยนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะด้วยความสามารถของตัวเนี้ยมันก็จำไม่ผิดนะมันขอแค่มี อ่าซูเปอร์ฮีโร่มันก็จะยิ่ง boost พลังโจมตีเข้าไปอีกซึ่งซูเปอร์ฮีโร่มันก็มีปิกโกโลไง ค่อนข้างที่จะโอเคผมชอบมากทีมทีมนี้นะครับผมเนาะก็อย่างที่บอกเลยสองตำแหน่งนะครับนี่ นี่ ทางเลือกอันนี้มัน แอล อาร์ ปีต้าทั้งไงมันล็อกอยู่แล้วอะนะประมาณนี้นะครับถ้าถามว่าสองทีมนี้ชอบทีมไหนสุดผมก็ต้องตอบเลยว่าผมชอบ Battle of Fate มากกว่าว่ะดูทีมมันครบเครื่องแล้วก็ น่าจะไปได้สุดมากกว่าทีมทีมนี้แต่แต่อย่างที่บอกทั้งสองทีมนี้มันเก่งด้วยกันทั้งคู่จริงๆ เราใส่ เหมือนเดิมเลยเราใส่ไอ้นี่ไปก็ได้นะ <laughs> ผมบอกแล้วว่าโกจิต้าเพื่อนๆ ไปได้หมด โกจิต้าไปได้หมดครับแนะนำเลยนะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะไปได้วะเดี๋ยวก่อนนะผมคิดก่อน Battle of Fate เอามีวะรู้สึกมันจะ รู้สึก Battle of Fate จะไม่มีโกจิต้าว่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะเออเออไม่มีไม่มีเพื่อนโทษโทษทีโทษทีไปไม่ได้ โกจิต้าไปไม่ได้เกือบแล้ว ผมจำสับกัน ก็ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันอันนี้คือการแชร์นะครับการแนะนำทีมแล้วกันเนาะแชร์พร้อมแนะนำทีมไปด้วยแหละว่าแปดปีเราสามารถจัด ทีมแล้วก็รูปแบบหน้าตาทีมคร่าวๆรวมถึงทีมในอุดมคติของผมอะเป็นอย่างไรเนาะก็ทั้งสองทีมก็จัดให้ดูแล้วนะครับถ้าเกิดบางคนไม่มี ไม่มีไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าแปดปีมันก็มีคุณสมคุณสมบัติในการที่จะแบกคุณได้ในระดับหนึ่งแล้ว คุณแค่ไปหาลูกทีมมาได้ได้เพราะอย่างที่บอกเลยเออแปดปีมันอย่างที่เรารู้ได้อย่างที่บอกแปดปีมันเป็นตัวละครที่ เก่งแต่ลูกทีมแม่งก็ก็หายากค่อนข้างบัดซบเลยทีเดียวนะครับใครไม่มีก็ไปเอาตัวอื่นนำไปก่อนก็ได้นะครับผมแม่งมีทีมครบไงแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปเล่นทีมอื่นทำไมในเมื่อผมมีทีมครบเนาะประมาณนี้เป็นไอเดียแล้วกันในการจัดทีมนะครับว่าเวลาจัดทีมเนี่ยผู้เล่นใหม่มาดูเนี่ยเวลาจัดทีมเนี่ยอย่าบ้าแต่พลังเข้าใจไหมอย่าสายกล้ามอ่ะ คุณอย่าไปสายกล้าม <laughs> ขอใช้คำนี้กันคุณอย่าสายกล้ามอย่างเดียวอัดพลังอย่างเดียวเพราะเวลาไปเล่นจริงอ่ะมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดด้วยคุณต้องมีทั้งตัวแท้งตัวเปลี่ยนลูกแก้วถ้าเป็นไปได้นะตัวเปลี่ยนลูกแก้วเนี่ยเป็นทางเลือกเพราะบางครั้งเอาไปเล่นได้ยากจริงตัวเปลี่ยนลูกแก้วมันอาจจะเป็นบ่อให้คุณได้ นะครับลองไปดูนะครับผมว่าเวลาจัดทีมอ่ะคนแบบเขาเล่นกันยังไงจัดทีมยังไงเนาะผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่กำลังมาเล่นเล่นเกมเกมนี้นะครับจริงๆไอ้ทั้งเนี่ย ผมก็เอามันไปเล่นผ่านเซลแม็กนะเออมันก็ก็ได้นะมันหลบดีนะแต่ก็พึ่งดวงไง อะไรที่พึ่งดวงเราอย่าบอกว่ามันเก่งเลย <laughs> เออ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับไอเดียการจัดทีมนะครับใครที่มีเทคนิควิธีการจัดทีมแบบไหนสามารถที่จะแชร์บอกกันได้เลยนะครับจะได้เป็นประโยชน์ให้กับผู้เล่นหน้าใหม่รวมถึงผู้เล่นที่กำลังมาเล่นเกมนี้สำหรับคนที่เล่นเก่งๆแล้วผมว่าเขาแม่งจัดทีมได้แบบอิสระกว่าผมเยอะ นะครับผมประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้นะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม